สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอ Toyota Hilux Vigo นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวสูง ดูบึกบึนนะคะทุกท่านปีไม่ลึกค่ะ ปี สิบเอ็ด นะคะ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารมีให้ครบพร้อมโอน เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น พร้อมใช้งานค่ะ รถอยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสาม บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power cab เปิดได้ด้วยนะคะ กว้างๆ สะดวกสบายค่ะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม และนัดดูรถด้วยตนเองได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของทุกๆท่าน แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นกันเท่านั้น สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ